กำลังก่อไฟคั่วข้าวทุกคน <laughs> ทำอะไรจะคั่วข้าว <coughs> ข้าวใหม่ แต่ว่าใส่ลาบใส่ก้อยเนาะ ใส่ป่นใส่อะไร ใส่ลาบปูลาบปลา เราคั่วเองทำเองนะคะทุกคน ถ้าไปซื้อเขาก็ได้ถุง 10 บาท นี่เราทำเองมันมีข้าวอยู่แล้วเนาะ ข้าวอยู่แล้ว ก็ทำเองอร่อยกว่าจ้า เบิ่งเตา <laughs> ทุกคน อันนี้เตาแบบโบราณนะคะ FC เตาแบบโบราณ <laughs> ไม่ต้องใส่อันเตาให้ยุ่งยากค่ะ ว่าก้อนเส้าสามก้อน ใส่ได้เลย สมัยโบราณแต่ก่อนพ่อแม่เพิ่นก็ทำอย่างนี้ทุกคน ด้านทางนี้ก็เป็นก้อนมะพร้าว <laughs> คั่วเข้าไป คั่วข้าวใหม่ คั่วข้าวใหม่ ใส่ลาบใส่ก้อย เดี๋ยวก็สิไปพู้นแล้ว พาลูกหลาน ใส่ก้อยเนื้อ ใส่ลาบแล้วก็ก้อยเนื้อก้อยอะไร ง่ายๆ ทุกคน วิธีการแบบคั่วข้าวแบบบ้านๆ ของเฮาเนาะ อันนี้เราก็สิมาคั่วอันพริกต่อนะคะ FC คั่วพริกแล้วก็ตำไว้ป่นใส่กระปุกใส่อะไรไว้เนาะ เวลาใส่ลาบใส่ก้อย เราก็เตรียมพร้อมทุกอย่างนะคะทุกคน ก็ตำเคียมใส่ เวลาเราจะก้อย เราจะต้มยำต้มอะไร พริกในครัวเรามีเรียบร้อยเนาะ เราตำไว้สำรองไว้เลย สมัยโบราณทำอยู่ในป่าในดงก็แบบนี้แหละทุกคน มีก้อนเส้าสามก้อน ก็แกงก็นึ่งได้นะคะ บ่ถึงว่าเราจะมีเตา นี่ <laughs> ก็บอกโพะพร้าวห้องก็ได้ ใส่ได้แล้วทุกคน <laughs> นี่ คั่วข้าวเสร็จแล้ว เรามาคั่วพริกต่อแล้วก็ไปตำ มาโป่งแห้ง กวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ กำลังหั่นต้นหอมนะคะ อันนี้เป็นไส้นะคะ FC จะลาบเนื้อสู่กินค่ะบัดนี้ นี่กำลังสับอยู่ทุกคน กำลังสับนะคะ FC โอ้ย ลาบเนื้อสู่กินเด้อ
หนุ่มร้อยเอ็ดเด้อ เฮ็ดลาบ
หนุ่มร้อยเอ็ดมาเฮ็ดลาบอีกแล้ว แซ่บ อันนี้แจ่วนะคะ แจ่วซอยจุ๊จ้า แจ่วบีเนาะ อันนี้คือผ้าขี้ริ้วนะคะทุกคน ซอยเป็นตาแซ่บ ควาย เนื้อกิโลหนึ่งค่ะ แซ่บแซ่บ อันนี้คือผักลวกของเรานะคะ FC ผักสดจ้า บ่แม่นผักลวก สิไว้ลวกกินค่ะ แซ่บๆ เด้อ จ้าจ้า กำลังหั่นผ้าขี้ริ้วค่ะ FC นี่ หมดเลย
เฮ็ดหยังละยากเขา
ลากไปลากไป เฮ็ดบ่แล้วเฮ็ดหยัง
โอ้ สวยค่ะ ขาวจั๊วะทุกคน เห็นแล้วก็อยากเนาะ น้ำลายแตกพลาบพลาบแล้ว บ่ทันละแล้วก็อยากแล้วได้ดิได้ <laughs> กำลังหั่นเข้าไป นี่ หนุ่มน้อยร้อยเอ็ดก็ว่า ลาบอัน เลือดแซ่บๆ เด้อทุกคนเด้อ ฝีมือนี่บ่เหมานะ เฮ็ดมันยามใดแซ่บยามนั้น
ฝีมือเบา ฝีมือหนัก
ฝีมือหนัก ทำยามใดก็แซ่บบ่ แจ่วบีแจ่วอะไรเรามีเรียบร้อย เกียมจะหั่นบี เออ จะหั่นบี <laughs> ว่ากันไป เอาเพี้ยใส่ค่ะทุกคน ตามด้วยเลือดนะคะ FC เพี้ยอีกบ่ เอาเพี้ยใส่สองถุงเลย
นี่ใส่แจ่ว
ใส่เลยสองถุงเลยเพี้ย เออ ใส่เพี้ยไปก่อนบ่
ครับ ไม่เคียง
เอาเพี้ยใส่สองถุงแล้วก็นอนไว้ก่อนนะคะ FC อ้าว ตามด้วยหอมลงไปบาดนี้ ข้าวคั่วนะคะ
ข้าวคั่วหนึ่งกระปุก
กระปุก ตามด้วยพริก โอ้ สวดเลยทุกคนเอ๋ย ตามด้วยน้ำบีจ้า FC
น้ำบี
ใส่เลย โอ้ จุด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  <laughs> อ้าว เข้าเลยบาดนี้ บาด
ปลาไม่ได้ใส่ตลอดลืม
เอาน้ำปลาลง ว้าว ตามพลัง พลังเติม เติม เติม เติมพลังลงไป <laughs> โอ้ สีสัน <laughs> ลาบเลือดเด้อบาดนี้ทุกคน ลาบเลือดแล้ว ใส่ไปเลยสองถุง นี่แหละ บู บู เข้าบาดนี้ บา
อย่างดีบ่
บู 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 บู
กี้
เออ จวด จวด จวดแล้วบาดนี้ <laughs> นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูลาบเลือดของเรานะคะ FC นี่สองกาบเบ้อเร่อเลยจ้า ผักหมี่สีส้มของเรานะคะ แซ่บเด้อทุกคน มากินด้วยกันนะคะ FC วันนี้จะบ่ได้กินโชว์เด้อทุกคน จะเป็นถ่ายกับข้าว
บ่เผ็ด บ่ได้ใส่เผ็ด บ่เผ็ดหมด
กับข้าว ลุงครัวทำกับข้าวสู่กินเนาะ เมนูของเราก็ได้กินแล้วลาบเลือดนะคะ อันนี้ด้วย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผ่านมาก็มาทานนะคะ FC มากินด้วยกัน
บ่กินดิบบ่ได้
ขอให้ FC ทุกคนจงเจริญเจริญ ร่ำๆ รวยๆ ฝากด้วยนะคะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ FC ถูกกดไลค์ ใส่กดแชร์ค่ะว่าเป็นกำลังใจให้ตากับยายเสมอมาเด้อ ขอบใจ ขอบใจหลายๆ จวดจวด